สวัสดีครับผมหมอม้าพนาวันฟาร์มนะครับก็มาอัปเดต แม่ในล็อกผสมให้ชมนะครับ ลองนี้นะครับก็เป็นแดงจเด็ดนะครับกับลูกสาว บิ๊กฟาสนะครับ บิ๊กฟาสแม่ดำมณีนะครับแม่เทาแดงนะครับ ตื่นมานะครับ แม่นี้กำลังไข่นะครับ ตื่นมานะครับ นี่ครับ ได้ทั้งหมด7ใบแล้วนะครับ4ใบเนี่ย แรกเนี่ยเป็นไข่ปลอมนะครับใส่ใบนะครับ2 4 6 7 7ใบนะครับ แดงจเด็ด บวกบิ๊กฟาส ดำมณีนะครับ นี่นะครับ ตัวเมียคอกนี้ผมมี2ตัวนะครับ อีกตัวผมทำกับผ้าฝันไว้นะครับ ฝากติดตามนะครับ ครับสวัสดีครับ